สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพื่อนร่วมทางนะคะ ถ้าหากในวันนี้เพื่อนๆกำลังประสบปัญหา หรือประสบกับความเครียด ความวิตกกังวล คิดมากกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งอยู่ ซึ่งคุณก็พยายามที่จะคิดหาทางออก แต่คิดยังไงก็ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหานั้นได้ วันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลอยากจะบอกกับคุณว่า ให้คุณมีสติค่ะ มีสติอยู่กับปัจจุบัน ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องวิตกกังวล ไม่ต้องไปคิดไว้ล่วงหน้านะคะ ว่าวันข้างหน้าจะเป็นอย่างไร ไม่ต้องหาคำตอบของปัญหานั้น เพียงแค่คุณอยู่กับปัจจุบัน มีจิต มีสติที่ตั้งอยู่กับปัจจุบัน แล้วก็มีความผ่อนคลาย ความสบายใจ ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องวิตกกังวลทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะนำทางออกมาให้กับคุณเอง นำวิธีทาง นำข้อมูลต่างๆ เรื่องราวเชื่อมโยงสิ่งต่างๆ ให้คุณนำมาแก้ไขกับปัญหานั้นเองค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีคำว่าบังเอิญ ขอคุณจงเชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลนะคะ เชื่อมั่นและก็วางใจค่ะ วางใจว่ายังไงท่านก็จะนำทางแก้ปัญหามาให้คุณได้รู้ และคุณก็จะนึกออกเองค่ะ ว่าใครที่จะสามารถช่วยแก้ปัญหาได้ หรือว่าคุณจะต้องทำยังไงเพื่อจะแก้ไขปัญหานั้นค่ะ แล้วเรามาพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ